สวัสดีครับสวัสดีค่ะได้เวลาแล้วนะครับ2ทุ่มตรงกับจัดใหญ่ยงมียังๆๆนะคะกับเรา2คน,ก,น,น,นกันโดกบลนพรนะคะคุณผู้ชมเหมือนเดิมเห็นสวยขนาดนี้แต่เหมือนเดิมจ้ะอย่าลืมนะเข้าไปในช่องทาง YouTube ของเรา t N n อช่อง16กด s u b s c r i b e กดกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูผ่าน a c e b o o k เลิฟไลค์แชร์ทำปาร์ตี้รัวๆและคอมเมนต์ตอนนี้ให้เข้าไปที่เพจ Facebook Live, พีน n l i น e ล n n L I V เเห็นหล่อเห็นสวยแบบนี้ยังสนุกสนานเหมือนเดิมไม่มีเก๊ก ไม่มีแบบโอ้จะต้องทําเสียงสองอะไรเงี้ยไม่มีเรายังคงเป็นรายการที่จัดใหญ่และใส่ไม่ยั้งวันนี้ไม่อยากจะโอ้อวดนะฮะว่าทําไมหล่อสวยขนาดนี้เราควรจะพูดถึงชื่อรางวัลให้มันงดงามหน่อยไม่ต้องเป็นเสียงเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละเป็นเสียงแบบแบบดับขอเรียนเชิญคุณเกรียงไกรมาศพจนะสุนทรขึ้นเรารางวัลอะไรวะพูดพูดทางัดเกการมลไม่ต้องทําเสียงแบบนี้ไมได้ที่เขาให้รางวัลเนี่ยเพราะว่าเราเป็นตัวเรา เราเป็นมผมเป็นเคนโดคุณเป็นกมลพรแบบเรียกว่าเฉียบเฉียบอะไม่ได้เป็นแบบเสียงสองไม่ต้องสวยมากไม่ต้องหล่อมากเขาไม่ได้ให้เพราะสวยหรอไม่เขาให้เพราะเราเป็นเราเราเป็นผู้รังสัน์ข่าวยอดเยี่ยมในสาขาของผู้ประกาศชายและผู้ประกาศหญิงของเดล l y มิเลอร์ขอบคุณด้วยนะครับ เดลี่มิเลอร์เขามอบให้กับเราใช่เขาก็โคกกนกับสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีรนะคะก็อา่านชื่อซะหน่อยนะสําหรับคนที่มอบรางวัลให้เรา,ารูปยังไม่มาก็ไม่เป็นไร,รประลัดสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีดรธีรพัฒนประยุนศิษย์นะคะก็กราบขอพระคุณท่านด้วยคุณรูปไม่มาแต่รูปในมือ <ไ S 2> ถือมาแล้วอินเสิร์ตอินเสิร์ตมือจ้ะแน่ไปรับมาจริงๆนะฮะได้ทั้งประกาศยบัตรแล้วก็รางวัลด้วยฉันว่าที่ได้เพราะฉันสวย ม่อะความสามารถล้วนๆนี่เอาไปเอาไม่ใช่ไปเอาไปรับคู่กับอมรินให้ดูในทีเพื่อนร่วมวิชาชีพน่ารักมากพี่ต้นสุพโชคครับกับน้องฟ้ายนันทพัฒเดี๋ยวนะไอ้เจม่านี่เห็นไหมฮะเออนี่เป็นรายการที่อินเสิร์ตได้แบบแมนนวลมากอะโคตรดิบดิบมากเพราะว่าเราเพิ่งมาจากงานเมื่อกี้นี่เองเอาใส่ระบบไม่ทัน ก็ให้ดูในมือถือนี่<ด>ก็แบบนี้แหละจะเยอะแยะเลยมากมายยินดีปรีดาแล้วกันวันนี้อย่าเ<ะ>ม้นแบบไม่ชอบเลยสองคนนี้เสร็จใหม่วันนี้ขอเมนยินดีใครไม่ยินดีรเราไล่ปิวหมดอย่านะเราเป็นผู้ประกาศที่รังสรรค์ข่าวยอดเยี่ยมนะยืดยืดหน่อยกระมนพรเวลานั่งอ่ะให้มันยืดยืดหน่อยเวลาคนมันมีรางวัลน่ะเข้าใจปะมันมีบารามีมันมีออร่าไม่ใช่ผู้ประกาศไก่กาที่ไหนนะเป็นผู้ประกาศแบบมีรางวัลรางวัลใหญ่ซะด้วย นต้องเชิดหนคุณผมเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดูสิต้องอย่างนี้แล้วนะผู้ประกาศมีรางวัลต้องอย่างนี้อย่างนี้เลยนี่เวลาจัดรายการนี่มันต้องเชิดคล้ายๆคนเป็นอมตะพึออพอกอมตะาคือเวลามันมีรางวัลค้ำคออแกเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะนอกจาก ก็ขอบคุณอาจารย์เอาจริงๆเอาจริงๆวันนี้ที่เราไปเราเจอหลายคนเลยที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็เขาก็ถามเราเนาะสำนักวัฒนธรรมป่ะกระทรวงวัฒนธรรมเขามีรายการอย่างเขาอะไรนะเออ่วันแมนโชว์วันแมนโชว์เขาก็มาสัมภาษณ์เราของกระทรวงวัฒนธรรมเขามาสัมภาษณ์เราก็บอกว่าเอออย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นกำลังใจทีมงานทั้งหมดเพราะว่าเรามันสายเปิดโปงบางทีไอ้พวกเปิดโปงอ่ะแผลมันก็เยอะแต่บกโปรดิวเซอร์เราก็โดนกันหมดแต่ว่าเออพอมีคนให้แบบนี้มันก็ มันก็ชื่นใจแหละมันก็เป็นกําลังใจในการทํางานต่อไป <S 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 เป็นกําลังใจแล้วก็รางวัลไม่ใช่แค่เรา2คนเมื่อกี้นี้เล่นกันเล่นๆรางวัลก็เป็นของทีมงานทุกคน<ช>เป็นของรายการเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นของช่องทีเอ็นช่อง 16, 16มอบให้กับตากล้องด้วยนะครับ <S <S มอบให้กับโปรดิวเซอร์ด้านในด้วย,ยนะครับมอบให้กับบกด้วยนะครับแลวก็แน่นอนนะครับทั้งหมดต้องปกเมห้ผู้ประกาศครับ แกนกอินทรีเนี่ยเหลืออลาบไหมนะจะไปจาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้หรอเราต้องมาตั้งไว้เป็นเกียรติเป็นศรีรายการเราแกจะไปจาไม่ต้องโมเยอะแล้วพ็อพรยทำหน้าที่ของเราจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งนะฮะช่วงนี้ผีน้อยยังคงถูกต่อว่าต่อขานถูกด่าเยอะเพราะว่าผีน้อยเกเรมากถูกกลับมาจากเกาหลีใต้ไม่กักกันตัวออกแบบ เราจะใช้เพาว่าแพร่เชื้อก็ไม่ได้เพราะมันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีเชื้อหรือเปล่าแต่มาจากประเทศเสี่ยงก็ควรจะกักกันตัวแต่นี่อะไรเที่ยวไปทั่วเลยอะ เขาผับก็มีใช่แล้วก็นอกจากจะทําให้คนอื่นหลายคนเดือดร้อนแล้วไม่ว่าจ<ฮ>ะเป็นร้านหมูกระทะร้าน MK สุกี้นะ,<ฮ>ะเขาก็ต้องปิดทําความสะอาดแต่คนที่เขาเดือดร้อนมากที่สุดเนี่ยล่าสุดไปได้คุยมาก็คือตัวของพนักงาน <ฮะ S 1> สครับปิ่นเกล้าที่เมื่อวานไล่ฟังจําได้ไหม <ฮะ S 1> มันมีผีน้อยเนี่แหละเข้าไปกิน MK แล้วเขาก็ไม่รู้พอเขารู้ปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือหนึ่งปิดทาความสะอาดอ่ะแน่นอนธ <ฮะ S 1> ุรกิจเขาก็หายไปละหนึ่งวัน กับอย่างที่2คือด้วยความที่เขาเป็นบริษัทใหญ่แล้วต้องการความมั่นใจใผู้บริโภคพ,พนักงานทั้งสาขาคุณทั้งสาขาเลยนะพ่อกลัวเด็กเสิร์ฟผู้จัดก,การร้านถูกกักตัวอยู่บ้าน14วันครับ14วันคุณและพอเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านอของผีน้อยพูดเหมือนกันเลยรู้เท่าไม่ถึงการตลอดอะคือผ่านเครื่องตรวจมาแล้วที่สนามบินมันก็ผ่านคือ คุณคิดว่าการตรวจที่สนามบินเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทําให้คุณสามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่าฉันไม่มีโควิด1 9ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต่อให้ไม่มีไข้ต่อให้ตรวจแล้วแบบเครื่องมันไม่ตืก็ต้องอยู่บ้าน14วันกักกันตัวเองเมื่อผีน้อยมีพฤติกรรมแบบนี้ตอนนี้ผีน้อยเท่ากับชั่วนะผมพูดแรงเลยนะผีน้อยเท่ากับเกเรผีน้อยเท่ากับคนนิสัยไม่ดีแกพรุ่งนี้ฉันไม่อยากเซฟเคนโดไม่เอา เพราะวันนี้แค่เซฟหมอโอเนี่ยฉันก็ฉันก็สงสารคุณหมอจะแย่อยู่แล้วก็ที่ฉันพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะในเน็ตคนด่าผีน้อยเยอะอยและผีน้อยคนอื่นๆเขาก็เดือดร้อนอวันนี้ผมจะโทรไปเกาหลีใต้เลยไปคุยกับผีน้อยที่เขาไม่พอใจผีน้อยเกเรผีน้อยดีๆที่เขาประวรณาตัวเองกับเพื่อนทั้งหมดเลยนะว่าจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะดูแลสุขภาพตัวเองเขาจะกัดกันตัวเอง แล้วเขาก็จะไม่โพสตบ้าๆบอๆแบบนี้มีอยู่เยอะมากแต่เขาก็เป็นผีน้อยใช่ไหมเขาเป็นผีน้อยอันนั้นต้องแยกกันนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งโวยวายนะเอาละเขาเป็นผีน้อยเขาเข้าเมืองผิดกฎหมายเขาทำงานางผิดกฎหมายแหละแต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็มีจิตสํานึกในการที่ถ้าเขากลับมาเขาจะกักกันตัวเองและอย่างที่สองตอนนี้เขายังไม่ได้กลับมาที่สําคัญที่สุดเห็นบอกด้วยว่าตัวพวกเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าที่นู่นก็ดูแลดีนะ<ช>ไม่ได้เป็นแบบที่เป็นข่าวอะไรนี้รายการเรายิงตรงเลยฮะผมโทรสดเลยโทรสดไปที่เกาหลีใต้นะฮะ แพนกูหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุญาตใช้ชื่อสมมุตินะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทัวลงเพราะว่าการพูดถึงผีน้อยเนี่ยมันก็มีทั้งแง่บวกแง่ลบใช้ชื่อว่าคุณเจมเป็นชื่อสมมุตินะครับคุณเจมตอนนี้อยู่ที่เมืองไหนครับผมอยู่ที่โพชอนนะครับเป็นตอนเหนือของจังหวัดชองกีโดนะครับฮะพื้นที่ตรงนั้นมีการระบาดของโควิดสิบเก้าไหมมีนะครับ มีผู้ป่วยที่ยืนยันได้แล้วประมาณสองคนนะครับฮะใช่โอ้โหยืนยันในพื้นที่ขนาดนี้ชีวิตผีน้อยอยู่ยังไงอ่ะจริงๆผีน้อยกออ็ซื้ออุปกรณ์ป้องกันกันเอาเองนะครับเพราะว่าหน้ากากาอนามัยก็มีขายทั่วไปแต่อาจจะค่อนข้างแพงหน่อยแต่เขาก็รัฐบาลก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับคนก็สามารถซื้อได้ครับแต่ว่าอาจจะได้ราคาที่แพงส่วนราคาที่ถูกเนี่ยก็เฉพาะคนเกาหลีเนี่ยที่ต้องไป ฮะอ๋ออะสัญญาณอาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างไม่เป็นไรแต่ยังอยู่นะฮะเจมยังอยู่นะตคิวซื้อหน้ากากเนี่ยครับผมอ,อีกเล่าอีกทีแล้อ่าเมือม่อกีอ้สัญญาณหายไปคิวซื้อหน้ากากยากเหมือนประเทศไทยไหมย,ยากกว่านะครับตอนนี้เห็นว่ารัฐบาลของเกาหลีเนี่ยต้องใช้เฉพาะคนที่มีวีซ่าแล้วก็ออคนเกาหลีเท่านั้นที่ซื้อได้นะครับตต่อคิวนะครับโอ้ต้องมีวีซ่าแล้วก็ต้องเป็นพลเมืองเขาเท่านั้น ผีน้อยผีน้อยไม่มีสิทธิ์ซื้อเลยหน้ากากที่แกหน้ากากที่รัฐบาลแจกนะครับเป็นหน้ากากที่ราคาถูกกว่าปกติตลาดนะครับครับต้องต้องใช้ออ่คนที่มีวีซ่าแล้วก็คนเกาหลีเท่านั้นนะครับแล้วก็บวกกับบวกกับคนคนที่ทํางานอย่างคนผีนะนะครับไม่มีเวลาไปยืนต่อคิวแบบนั้นหรอกนะครับตื่นเช้ามาก็ทํางานตกเย็นก็นอนอะไรเงี้ยครับอยู่แค่นี้นะครับค่ะ ทางเกาหลีใต้เขายังให้ผีน้อยทำงานได้ตามปกติใช่ไหมในช่วงที่มีการแพร่ระบาดแบบเนี้ใช่ครับทำงานปกติครับไม่ได้ต้องหยุดอยู่บ้านคนหยุดมีครับในบางงานที่ฮะโอเคเดี๋ยวสัญญาณจะค่อยๆมาคุณผู้ชมไม่เป็นไรเราโทรไกลหรือเป็นงานอีกทีได้ไหมฮะอย่าง,ง,ง,งไงนะเมื่อกี้เจเมื่อกี้เสียงหายนิดนึงอ่าใช่ครับคืออาจจะเป็นมีผลกระทบอยู่บ้างครับสำหรับเอ่อ งานต่างๆนะครับอเจม่อมันกระทบตองบริษัทเขาแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะจ้างต่อได้นะครับมีครับมีอ่าก็มีผลกระทบก็คล้ายๆกับบ้านเรานี่แหละนะฮะเจมเราจะลงในรายละเอียดคําว่าผีน้อยกันแล้วนะเมื่อกี้ถามสารทุกสุขดิบแล้วโอเคก็ยังพออยู่ได้มีผลกระทบบ้างนะฮะคาว่าผีน้อยเนี่ย พี่เคนโดเรียกเจมได้ไหมมันเจ็บปวดไหมมันบูลลี่ไหมมันดูแบบตัวเองแบบเฮ้ยทำไมต้องมาถูกเรียกผีน้อยวะเรียกได้ไหม,มไ,ดได้ครับสำหรับผมได้นะ <laughs> จะให้เรียกผีน้อยหรือว่าผู้ใช้แรงงานผิดกฎหมายก็มีค่าเท่ากันครับในความคิดผมนะตอนนี้นะครับเรียกแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายคนเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือว่าคนผีมีค่าเท่ากันครับามคือเรียกผีน้อยแล้ว เราไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกบูลลี่เพราะว่าตอนนี้มันก็มีการถกเถียงกันอยู่ว่าสื่อเรียกว่าผีน้อยแล้วก็สื่อก็โดนด่าไงว่าไปบูลลี่เขาไงอไม่พี่ไม่โดนด่านะเรียกได้นะหมายถึงอะไรครับคือพี่เรียกผีน้อยแล้วพี่ไม่โดนผีน้อยด่านะว่าไปบูลลี่ เรียกกันว่าคนผีเขาก็เรียกกันว่าคนผีผีน้อยเขาเรียกกันเองนะคุณผู้ชมอย่ามาดรามาร่ารายการฉันนะว่าพิธีกรแบบสัมภาษณ์แขกก็เช<อ>ิญไปเรียกเขา,เ<อ>าผีน้อยผีน้อยดีด่าเขาเขาเรียกของเขาเองคุยกันแล้วคุยกันแล้วอ,อแล้วผีน้อยตอนเนี้ยคนไทยกลัวมากแล้วก็ด่ามากด้วยเพราะว่าผีน้อยตอนนี้เท่ากับคนชั่วคนเกเรคนที่ใส่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะไปโพสเฟสตั้งแต่จะขึ้นเครื่องลงเครื่องกินหมูกระทะเดินห้างเที่ยวผับในฐานะที่ เจมบอกว่าเจมเป็นผีน้อยดีไม่มีนิสัยเกเรพอมาเจอผีน้อยเกเรแล้วเขาด่ารวมกันไปหมดเนี่ยเจมจะชี้แจงยังไงคนที่กลับไทยไปนะครับคนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเจมคะอะไม่เป็นไรเดี๋ยวสัญญาณค่อยมาเราเราโทรทางไกลคุณผู้ชมต้องเข้าใจเรานะเราโทรข่าประเทศเจมเจมคำถามสัมพันขอใหม่เมื่อกี้สัญญาณหายเจมจะชี้แจงยังไง คนที่กลับไปนะครับคนเหล่านั้นคนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ชอบในการกระทําของพวกเขาเหมือนกันนะครับฮะแล้วยังไงไต่อไม่อไม่ชอบแล้วยังไงต่อ <laughs> ก็คือสิ่งที่เขาทําอ่ะมันไม่ถูกต้องเรารู้ว่าเรากลับไปเนี่ยเราควรจะต้องดูแลสังคมยังไงเราต้องรับผิดช,ชอบต่อสังคมยังไงมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องทําไม่ใช่แค่คนผีคือทุกคนที่กลับจากประเทศที่เสี่ยงนะครับ อืม,อมแล้วมีการเตือนกันในเครือข่ายของตัวเองไหมว่าต่อไปผีน้อยต้องไม่ทําแบบเนี้ยอเตือนเสมอครับโดยโดยส่วนตัวผมนะผมไม่เคยแนะนําให้ใครมาผิดกฎหมายไม่เคยแนะนำไมให้ใครทำสิ่งที่ผิดเพราะว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยหรือรัฐบาลเกาหลีทุกเขาก็ลนรงในสิ่งที่ควรจะต้องทําอยู่แล้วนะครับ<ะ>ว่าเขาควรจะอืมเจมฮะ สัญญาณมาอย่างเจมเพราะว่าทุกคนครับผมต่อต่อเพราะว่าเวลาก่อนที่จะกลับเนี่ยเขาต้องเฝ้าระวังก่อน14วันนะครับก่อนจะได้บินครับเขาจะต้องยื่นเรื่องกับทางสนามบินก่อนเพื่อให้มีข้อมูลแล้วก็ตรวจเช็คประวัติอาชญากรรมนะครับแล้วก็เฝ้าระวังด้วยแล้วก็คัดกรองอีกครั้งหนึ่งก่อนขึ้นเครื่องนะครับอืมเจมอ่ะตอนเนี้ยครับผีน้อยมันถูกตีความแบบนี้นะว่า ไปทำงานาที่เกาหลีใต้ก็ผิดกฎหมายไม่มีความรับผิดชอบคุณจะมารับผิดชอบสังคมได้ยังไงเราจะเชื่อว่าคุณจะกักกันตัวได้ยังไงเพราะคุณก็คือคนทำผิดกฎหมายคุณไม่มีความน่าเชื่อถืออะ่ะแต่จะชี้แจงยังไงอะ่ะผิดกฎหมายฮะไม่มีมนุษยธรรมหรือว่าไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยมันอยู่คนละส่วนกันนะครับ ชี้แจงหน่อยทุกคนผีคนผีนะคือคนผิดกฎหมายนะครับแต่ไม่ได้ผิดโดยตรงเพราะเขาไม่ได้มีโทษอะไรคนผีที่ยินดีที่จะกลับไทยคือคนที่ฮะโหกําลังเขาได้เข้าขึ้นเลยเจมเจมเจมยังอยู่ไหมในฐานะคนผีเมื่อกี้สัญญาณหายเมื่อกี้สัญญาณหายขอเอาตรงที่ว่าคนผีก็ไม่ได้ผิดอะเริ่มจากตรงนั้นอะ เพราะว่าก็ผิดตั้งแต่เข้าเมืองมาแล้วถูกแล้วทุกคนผิดนะครับล้วรู้อยู่แก่ใจว่าทุกคนผิดนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะเราจะไ็นโกรธไทยนะว่าเราไม่ผิดยอมรับแล้วยังไงต่อใช่ครับต้องต้องยอมรับว่าอันนี้ผิดจริงอผิดจริงแต่ว่าเราจะไปบอกว่าคนเนี้ยผิดแล้วจะต้องกลับไปไม่มีความรับผิดชอบเป็นคนเลวคนไม่ดีเราจะไปชี้หน้าด่าวเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับครับอืเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนถูกโตมา,มาในสังคมแบบไหนครอบครัวแบบไหนนะครับมันมีวิธีการแสดงออกของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับอื๋อแล้วเมื่อเขากลับกลับไปไทยเนี่ยคนคนต่างๆที่ไปกินตามร้านหรือว่าต่างๆที่ไม่กักตัวไม่ทําตามนโยบายของรัฐบาลที่ขอร้องอนะครับผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับอืมฮะคือเนี่ยเจมค่อนข้างจะไม่พอใจผีน้อยที่กลับ<ะ>มาก่อนนะ <C> e <an> เพราะว่าผ, <ม S 1> ผีน้อยโดนด่าไปเยอะจริงๆผีน้อยเมื่อกี้เจมพูดดีมากว่าคือทำผิดกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมายอ่ะผิดแต่มันร้อยพ่อพันแม่มันจะตีความว่าเลวเลยเหมารวมทั้งหมดก็ไม่ใช่ใช,ใช่ครับใช่ครับใช่ไหมฮะต,ต้องต้องมองแบบมุมนีน้นะครับฮคเพ <อ S 1> คราะว่าอย่าว่าถึงหมายถึงคนคนผีเลยดีกว่าคือคนที่เข้า,คน,ขาคนที่เข้าเมืองถูกกฎหมายก็ได้หรือชาวต่างชาติก็ได้แล้วถ้าเขาไม่กักตัวน่ะ เขาจะต้องสังคมจะต้องสือ่อใส่เขาเนี sure> ่ยว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับของส่วนตัวของเขาเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้อ่อรักษาเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะไม่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นคนผีนะครับทุกคนแหละอืคือสังคมไทยมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีผีน้อยก็เหมือนกันก็มีทั้งผีน้อยที่ดีเกเรบ้างผีน้อยที่ชั่วก็มีผีน้อยที่ไม่เอาไม่เอาไหนก็มีมันก็มีทุกประเภท ฮะถ,ถ้าให้พูดถึงผีน้อยที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยให้เตือนเขาหรือหรือจะด่าเขาก็ได้นะรายการเราสามารถจะส่งข้อความอะไรถึงพวกเ,เขาอ่ะการศึกษาบ้า,บางฮนการถกเถียงกันและเป็นการทะเลาะก,กันที่มันเป็นการแชาลมคุยกันแล้วนะครับ,รบมันก็จะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเมบก็มันรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเกินความควบคุมครับมันก็จะเริ่ม กันแล้วสังคมมันก็ปั่นป่วนจริงๆเราต้องยอมรับก่อนว่าเราคนผีนั้นเราคือผิดจริงๆรเราอย่าไปเถียงว่าเรามีเงินเท่านี้นะครับเราจะดีกว่าคนอื่นไม่ใช่นะครับจานวนเงินไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพาชีวิตคุณแล้วก็นิสัยของตัวคุณนะครับอ,อันนี้ต้องยอมครับนะครับคีบอนนอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ,รบแล้วก็ฮะอ่ะต่อต่อ,ตอ แล้วก็คนที่ยังเออ่ไม่ได้เข้าใจคนคนผีที่อยู่ที่นี่ก็ก็เดี๋ยวพึ่งด่าเขาอะนะครับเดี๋ยวเพึ่งด่าเ,าเ,เอออ่อันไหนดีฟังไว้ก่อนอันไหนไม่ดีมองข้ามไว้ก่อนนะครับครับยังไม่ต้องทะเลาะก,กันหรืออะไรเราอยู่ <ừ. S 2> จุดกึ่งกลางกันก่อนว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปยังไงแล้วก็หาจุดกึ่งกลางหาจุดกึ่งกลางร่วมกันใช่ไหมครับเจมคือเจมพูดเห็นภาพนะ เห็นภาพนะฮะว่าไอ้ที่มาอวดอ้างเงินกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะมันไม่ได้ทำให้สะท้อนว่านิสัยคุณเป็นยังไงหรอกใช่ไหมฮะเจมครับถามเพิ่มถึงการวางแผนการกลับบ้านหรือว่ากลับประเทศไทยของผีน้อยคนอื่นๆเพราะว่าเจมเองก็ยังไม่ได้กลับเมืองไทยใช่ไหมครับผมครับแต่ก็วางแผนว่าจะกลับเมืองไทยกลับกลับเพื่อนๆอีกมากมาย คุยกันว่าถ้ากลับเมืองไทยจะรับผิดชอบสังคมยังไงฮะเจมช่วยทําให้คนไทยที่เขา,าลังกลัวผีน้อยเขาชื่นใจขึ้นมาหน่อยได้ไหมแน่นอนนะครับถ้าถ้าส่วนตัวถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะครับอย่างความรับผิดชอบของผมเลยคือหนึ่งเลยผมต้องเตรียมอุปกรณ์ป้องกันไปเองอืในเมื่อรัฐบาลไม่ได้แจกให้ผมต้องซื้อหน้ากากที่หาได้ในเมื่อผมมีเงินผมทํางานผมก็ต้องซื้อหน้ากากเองได้มผมต้องซื้อ,อเจลแอลกอฮอล์เอง ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็พกกลับไปที่ประเทศไทยด้วย<ฮ>ะนะครับเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ก็ขาดแคลนเหมือนกันหาไม่ได้เหมือนกันบนะครับแล้วก็ฮะ,ฮะเดี๋ยวเจมต่อนะสัญญาณหายเป็นช่วงๆไม่เป็นลรคุณผู้ชมแต่ยิ่งถ้าตัวเราไม่มีไข้ใช่ไหมครับถ้า,ถาตัวเราไม่มีไข้เนี่ยเราก็อ่อกักบ,บริเวณตัวเองอาจจะแยกห้องนอนหรือว่าเอ่อพัก ข้างนอกก่อนยังไม่ต้องกลับบ้านนอกจะไปที่ไหนก็ได้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์น่นะครับดูอาการตัวเองแล้วก็งดเจอกับคนอื่นนะครับครับอคือถ้าผีน้อย<ต>ค,คิดได้แบบแ<ต>เจมทั้งหมดเนี่ยคนไทยจะไม่ต้องด่ากันนะเราจะไม่ต้องด่ากันเราจะได้ไม่ต้องบูลลี่กันไม่รู้จะด่ากันไปทำไมพูดด่า,ดาไปมันก็ไม่จบใช่ไหมเจมได้ดูคลิปผีน้อยผู้หญิงที่เขาแบบโอ้โหหยาบคายกันสุดๆนะได้ดูใช่ไหม เจ้าผมเห็นครับนกใช่ไหมครับนกโอ้โหนั่นแหละวีซ่านกนู่นนี่นั่นอ,อะไรเงี้ยผีน้อยเวลาได้ดูคลิปแบบเนี้ยผีน้อยด้วยกันเขารู้สึกยังไงอยากไป็เขกกระโหลกไหมไม่นะครับผีน้อยเห็นเห็นเนี่ยมีมีสองมุมแบ่งเป็นสองมุมเหมือนกันมุมหนึ่งก็วิพูดได้สาใจาด่าได้ถูกใจจริงๆอืมสาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบว่าอืมโอเค เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวสัญญาณมาคุณผ,ผู้ชมตอนนี้เนี่ยต่าคิดต่ากันต่อนะครับฮะอ่ะ,อะแบบแบบสะใจว่าไปเมื่อกี้สัญญาณหายแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดยังไงอีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่าอ้ยไม่ได้อย่างนี้มันหยาบคายเกินไปถ้าพูดออกไปอ่ะมันจะต้องมีคนมาด่าต่อ,อคนผิดก็คือคนผิดนะครับเราผิดเราผิดอ่ะเราต้องยอมรับก้มหน้ายอมรับแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่สังคมอยากจะให้ทําแค่นั้นแหละครับฮะอ้ พูดอย่างนี้คือชื่นใจมากนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเจมก็เป็นหนึ่งในผีน้อยที่รับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็รับผิดชอบต่อคนไทยเพราะคนไทยตอนนี้กลัวผีน้อยมากกลัวไม่แตกต่างจากจากผีอื่นๆเลยอะกลัวแบบเหมืนเจอผีอะขนาดพี่บุ๋มบรรดายังอยากจะกระโดดถีบยอดอกเลยอะครบพบบางเห็นาชีนะครับบาที่เห็นคอ,เ,อเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มันอาจจะไปแทงใจดําเขานะครับในความคิดของผมนะว่า เขานะ่ะผู้โดนคําที่มันรุนแรงแต่มันก็เป็นมันเป็นสิ่งที่เขาแทงใจดําตัวเขาครับเขาก็เลยฮัลโหลเจมเจมยังอยู่ไหมวันนะฮะโอเคใช่อะเจมเดี๋ยวอีกเวลาสักอีกหนึ่งนาทีนะเพราะเราคุยกันมาประมาณสิบกว่านาทีแล้วอยากให้เจมสรุปหน่อยสรุปหน่อยว่าตอนเนี้ยผีน้อยเขาจะร่วมรณรงค์ร่วมกันในการกลับมาประเทศไทยอะ ขอให้เจมเป็นโต้โผกันแล้วกันเพราะคงมีเครือข่ายกันที่นั่นจะรณรงค์แล้วก็จะป้องกันตัวเองยังไงให้คนไทยที่อยู่ที่นี่สบายใจฮะออผมคงจะรณรงค์หรือบอกไปบังคับเขาไม่ได้ครับ<ะ>ผมต้องขอร้องนะฮะ,ฮะว่าคนที่กลับไปประเทศไทยทุกคนนะครับคนผีคนมีวีซ่าคนแต่งงานหรือแม้กระทั่งคนเกาหลีที่คนไทยพากลับนะฮะอยากให้อ่อทาทำตามนโยบายเอ่อทำ ร้องขอนะครับในการกักตัว14วันและกักจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าการที่คุณไม่โพสเฟซนี่คือคนอื่นไม่รู้แล้วตัวเองจะไปแอบทําอย่างอื่นไม่ได้นะครับคุณต้องมีความรับผิดชอบเพราะว่าโรคเหล่านั้นน่ะมันอาจจะไปติดคนในครอบครัวของตัวคุณเองของแต่ละคนนะครอบครัวของคุณเองอ่ะถ้าคุณรักครอบยังอยู่ไหมเจมสัญญาณหายไปนิดนึงคุณผู้ชมไม่เป็นไรมันจะวุ่นวายกว่าเดิมนะครับ ก็อยากให้ท <anut> <centimet. S 3> ุกๆคนที่กลับไทยนะฮะป้องกันแล้วก็กักตัวเองอสองอาทิตย์นะครับอย่างน้อยสักสองอาทิตย์เพก็ความมั่นใจของสังคมแล้วก็คุณก็ออกมาอย่างสง่าบาเผยเลยผมเข้าใจนะคนที่ไม่ได้กลับบ้านมาห้าปีสิบปีนะฮะอยากจะปาร์ตี้อยากจะเจอเพื่อนมันมีอ่ะอยากจะอยุดนนาวมันอยากอมันแบบมันคันอยากออกมาปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็กักตัวไว้ก่อน นะฮะคือคือเวลาชีวิตคุณมัน<ช>มันเยอะกว่านั้นนะฮะอีกหลายปีนะฮะอ,อย่าเพิ่งอ,อย่าเพิ่งมีความสุขก,กับแค่ <c oughs> เวลาแค่ไม่กี่วันะนะฮะ<ช>อย่า<ช>มันไม่คุ้มค่าเลยโอ้โห วันนี้เจมพูดดีมากเดี๋ยวหลังรายการเราออกอากาศเชื่อว่าเป็นไวรัลแน่นอนนะฮะแต่เจมก็ยังเป็นนางสมมุติและไม่รู้เป็นใครและไม่รู้ว่าเป็นผีน้อยที่อยู่ที่ไหนเป็นบุคคลสมมุติที่ผมว่า1ินาทีที่เราคุยกันมันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนที่กําลังคิดกับผีน้อยอีกแบบหนึ่งได้รู้ว่าในทุกๆสังคมมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีขอบคุณน้องเจมนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงแขกชั้นนี่คนผู้ชมผมต้องไปหาเอาไอ l i ล e ยของผีน้อยมาเนี่ยก็ไม่ใช่หาง่ายๆนะกระมวลพรสุดท้ายได้ตัวพ่อที่แบบเฮ้ยพูดแล้วมันกระแทกใจอะ่ะผีน้อยไม่ได้เลวไปทั้งหมด ก็เหมือนที่เต้บอกแหละทุกสังคมมันมีทั้งคนดีแล้วก็ <ฮะ S 1> คนไม่ดีตัวเขาเองก็ไม่สบายใจคือเขาต้องแยกกันว่าเขาทาผิดกฎหมายจริงๆ <ฮะ S 1> แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้ถูกเหมารวมว่าเขาเป็นคน,ค,คนเลวเหมือนที่คุณบอกอ่ะผีน้อยมันกลายเป็นคําว่าชั่วเลวไปแล้วไม่ได้นะไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้เหมือนที่หลายคนพยายามจะอธิบายเหมือนพี่บุ๋มอ่ะพี่บุ๋มปนัดดาล,ล่าสุดเนี่ยนะคะแฮชแท็กที่หลายคนแชร์เลยก็คืออยากกระโดดถ,ถีบขาคู่นะัก คือพี่บุ๋มมารู้สึกว่าถูกผีน้อยอะวอหลังจากแกทำ<อ>รายการว่าอออเอาผีน้อยกับยังไงแล้วไปออกอพูดทนายรณรงค์ใช่ทนายรณรงค์แกโดนขู่อยู่ไงและทนายรณรงค์เอาตามตรงคือวอกับผีน้อยหนักอ,ะอ่ะหนักเลยทีเดียวพี่บุ๋มก็เลยบอกว่าพี่เคยช่วยเหลือคนไทยที่เกาหลีและประเทศอื่นๆมาเยอะโดยไม่สนใจว่าจะไปด้วยวิธีการใดอยู่เกินวีซ่าเกินกําหนดขนาดไหนแต่เมื่อเดือดร้อนเจ็บป่วยอยากกลับบ้าน พี่พยายามจะหาทางช่วยเหลืออย่างเต็มที่คิดเพียงว่าคนไทยต้องได้กลับบ้านคนไทยต้องช่วยคนไทยด้วยกันจําได้ไหมไพี่ผุมเคยไปช่วยอตอนนั้นบินไปถึงเกาหลีเลยรู้สึกจะเป็นแรงงานที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์อ,อันนั้นเขาไม่ผิดแต่ถูกหลอกไปแต่วันนี้พี่เสียใจที่เห็นบางคนไม่รับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมไม่กักตัวเองอย่างที่ควรเป็นแถมสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นคนส่วนมากที่ไม่ได้ทําก็โดนเหมารวมไปด้วยพี่บุ๋มพูดถูกแล้วก็แฮชแท็กอยากกระโดดถีบขาคู่นะัก เพราะว่าหลังจากออกรายการกับทนายรณรงค์ไปคุณเอ้ยพี่บุ๋มเองเนี่ยโดนวอลไม่ใช่น้อยคือเยอะเลยแหละย้ำนะครับว่าพี่บุ๋มถีบขาคู่เฉพาะผีน้อยเกเรที่มาแบบที่ไม่มีเหตุผลนะใช่แต่ถ้าผีน้อยแบบน้องเจมเมื่อกี้นี้ผมว่าพี่บุ๋มแจกมินิฮาร์ดเผื่อไปรับด้วยให้เป็นตัวอย่างสังคมมันต้องอย่างนี้มันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมใช่ฮะคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็ต้อง ค่อยๆพูดนะเพราะว่าคนดังหลายคนคุณหมอที่หมอโอ๊ตเนี่ยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคุณหมอด้วยนายแพทย์สรุตประวิทย์กุลวัฒน์คุณหมอมีช่องทาง YouTube คุณหมอเป็นคนดูเยอะแล้วพอคุณหมอแตะเรื่องผีน้อยกับแตะเรื่องตัวตัวย่อหน้ากากด้วยแล้วก็ตัวย่อตัวย่อนั้นอะเรียบร้อยสิกระโดนอะ แล้วถึงออกแถลงการเลยนะออตอนออกแถลงการเนี่ยเป็นคลิปบอกว่าช่วยแคลแชร์ยเยอะๆเหมือนคลิปแรกได้ไหมคือ,อคลิปแรกที่ออกมาวิจารณ์ผีน้อยเออนาะว่าอัตราการติดมันจะเพิ่มสูงเรื่องของหน้ากากอนามัยว่าแบบสกลงยังไงอะไรยังไงแล้วก็นั่นแหละ,ะตัวย่อนั่นแหละนะเออ,เอ,อไว้ไว้ไฟที่เหยียดมีเรื่องก็อยู่ไม่ได้จริงพออยู่ไม่ได้ปุ๊บคลิป2อออกมาบอกจะไม่ยุ่งแล้วไม่แตะบีบสิวอย่างเดียวเหมือนเดิมใช่คุณหมอเนี่ย บอกเลยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้วคือเข็ดเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณหมอโดนอะไรบ้างแต่ที่แน่แคุณหมอฝากนะฮะใครที่อยู่ในโซเชียลใครก๊อปไปเพจไหนแชร์ไปลบให้หมดผู้หมอเดือดร้อนมากไม่ไหวแล้วต้นทางนี่ลบแล้วแต่ชาวเน็ตก๊อปปี้ไปเพียบเลยลบให้หมดหมอเดือดร้อนหมอไม่ไหวแล้วคืนแฮชแท็กอันดับหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วไซมหมอโอ๊ตอะใช่ส่วนวันนี้เราสองคนนะฮะ ผู้ประกาศยอดเยี่ยมนะฮะในสาขารังสรรค์ <c oughs> โอ๊ยเอาไปฉันผู้เ, <c oughs> เองผู้รังสรรค์ข่าวยอดเยี่ยมสาขาผู้ประกาศข่าวชายและหญิงน่าอายว่ะนดนูไม่ค่อยเป็นตัวเองวันนี้ผู้ประกาศแบบมีรางวัลคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ ตามรับชมที T n เอช่อง16นะคะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมเข้ามากด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ค่ะเพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเทีเยบเลยค่ะ